ข้อความจากพระมารดาสูงสุด ลูกที่รักของฉัน วันนี้ฉันเป็นพระมารดาสูงสุดที่จะมาทักทายลูกที่รักของแม่ธรณี ฉันตระหนักดีว่าการอยู่บนโลกใบนี้ เป็นสิ่งที่ท้าทายมากสำหรับพวกคุณหลายคน ระบบทั้งหมดถูกสร้างขึ้นในโลกของคุณ เพื่อผลประโยชน์เพียงกลุ่มเล็กๆของ Entity เชิงลบ ซึ่งทำให้ประชากรที่เหลือทำงานให้พวกเขา และสูญเสียการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณ เมทริกซ์มิติที่สามของคุณถูกสร้างขึ้นมาเหมือนกับเกมคอมพิวเตอร์ ซึ่งคุณจะต้องกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งเพื่อก้าวไปข้างหน้า ไม่เช่นนั้น คุณจะติดอยู่ที่นี่ ซึ่งเป็นภาพลวงตาที่ไม่มีสิ่งใดเป็นจริง แต่สำหรับมนุษย์หลายพันล้านคน สิ่งนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนจริงมาก และพวกเขาก็ปฏิบัติตามคำสั่งและกฎเกณฑ์ โดยไม่รู้ว่าพวกเขาเองมีความรู้ที่ทรงพลังและก้าวหน้ามากกว่าวิญญาณที่เสียหาย การเงินเข้ามาสู่สังคมของคุณด้วยเหตุผลเดียวเท่านั้นที่จะควบคุมคุณและชีวิตของคุณ หลายคนติดระบบการเงิน เพราะมันแสดงถึงอำนาจและศักดิ์ศรีที่จอมปลอม คุณเป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่ต้องการเอาชีวิตรอดอยู่ตลอดเวลา โดยจ่ายเงินให้กับสิ่งจำเป็นพื้นฐาน เพื่อให้สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ไม่มีอารยธรรมกาแล็กติกใดต้องจ่ายเพื่อให้การดำรงอยู่ของพวกมัน มันน่าเศร้ามากที่ได้มีชีวิตอยู่ในโลกของคุณ มนุษยชาติซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่เหนือกว่า เมื่อนานมาแล้วปล่อยให้ตัวเองตกเป็นทาส ได้โปรด จงหลุดพ้นจากเรื่องไร้สาระและภาพลวงตาเหล่านี้ และเริ่มปฏิเสธการดำรงอยู่ทางวัตถุ ด้วยการโอบกอดจิตวิญญาณของคุณ และจิตสำนึกสากลของคุณอย่างเต็มที่ ด้วยการทำสมาธิเงียบๆทุกวัน และโดยการขจัดสิ่งเชิงลบทั้งหมดออกจากตำแหน่งที่มีอำนาจ มนุษยชาติไม่ยอมอนุญาตให้วิญญาณมืดเหล่านี้ควบคุมชีวิตมนุษย์อีกต่อไปแล้ว วิญญาณจำนวนมากอาสาลงมาช่วยแม่ไกอาจากความมืด และพวกเขาก็ติดอยู่และลืมเกี่ยวกับต้นกำเนิดของพวกเขาเอง การกลับชาติมาเกิดหลายครั้งเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณสูญเสียตัวตนของคุณ ข้อความของเราถูกส่งไปเพื่อช่วยให้คุณมองเห็นความจริงทีละน้อยในขณะนั้น และไม่ใช่เพื่อให้เรื่องนั้นล้นหลาม The Light Being ซึ่งมองข้ามการยกระดับขึ้นของคุณโดยตรง รวมถึงตัวฉันเองด้วยที่อาสาที่จะมีส่วนร่วมในกระบวนการสู่อิสรภาพของคุณ ในแต่ละวันที่ไหนสักแห่งทั่วโลก คุณจะพบปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดาบนท้องฟ้า สภาพอากาศที่ไม่ปกติ การปรากฏตัวของยานอวกาศและอื่นๆอีกมากมาย ล่าสุดหอไอเฟลในปารีสถูกแสงไฟกระทบ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์บังเอิญ แต่เป็นคำเตือนจากพระเจ้าถึงทางการฝรั่งเศส ที่กำลังพยายามสร้างวิกฤตโลกด้วยการทำสงครามกับรัสเซีย ประธานาธิบดีฝรั่งเศสผลักดันแนวคิดอย่างต่อเนื่องที่จะส่งทหารจากประเทศของเขาไปยังยูเครน และนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สาม พวกเขาจะยอมสละวิญญาณที่ทำสิ่งนี้ ความขัดแย้งของโลกจะไม่เกิดขึ้น สงครามส่วนใหญ่บนโลกของคุณถูกสร้างขึ้นอย่างผิวเผิน เพื่อที่มนุษยชาติจะต้องทนทุกข์ทรมานและสูญเสียร่างกายของพวกเขา ลูกที่รักของฉัน อย่าใช้คำพูดของพวกเขาเป็นภัยคุกคาม เมทริกของพวกเขาพังทลายลงมาระยะหนึ่งแล้ว และมันจะดำเนินต่อไป จงเป็นผู้สังเกตความจริงอันเป็นเท็จเหล่านี้ และไม่ใช่ในฐานะผู้ร่วม วิญญาณที่เสียหายใกล้จะจบการแสดงแล้ว พวกเขาคิดว่าจิตสำนึกโดยรวมจะไม่เพิ่มขึ้น และเกมของพวกเขาจะไม่มีวันสิ้นสุด มีเหตุการณ์ที่มองไม่เห็นมากมายเกิดขึ้นบนแม่ธรณีโลก ซึ่งเป็นแง่บวกมาก และคุณจะพบกับเหตุการณ์เหล่านั้นในเวลาที่เหมาะสม ฉันรับรองได้เลยว่า คุณเป็นพระมารดาผู้สูงสุด ทุกสิ่งที่คุณเห็นในรูปแบบมิติที่สามกำลังจะหายไปมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ในแต่ละวันที่ผ่านไป คุณจะรู้เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องเคลื่อนที่และขึ้นไปสู่มิติที่ห้า ผู้ที่ทำงานด้านจิตวิญญาณจะละทิ้งความเป็นจริงมิติที่สามนี้ และจะเพลิดเพลินไปกับอิสรภาพและความสงบสุข เงินจะไม่อยู่ในมิติที่ห้า โปรดยอมรับความรักอันสูงสุดของฉัน ขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก อย่าท้อแท้ง่ายๆ เข้มแข็งและปลอดภัย พระมารดาสูงสุด ถ่ายทอดโดยเอรินาเวลาเกรส เอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก